Can't we just talk? Can we just
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาดูรายละเอียดของรัฐธรรมนูญฉบับที่ 2 กันนะคะ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่ 2 นะคะ มีรายละเอียดอย่างไรบ้าง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง มีการแก้ไข มีเหตุการณ์ต่างๆ อะไรเกิดขึ้น ในระยะเวลาการใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่ 2 บ้างนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็มารู้จักสมาชิกในกลุ่มกันก่อนนะคะ
How where we're going? Yeah.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุบิดาสามะรหัส 032 ค่ะ
I can tell that you are wanting
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธารัตน์ ลิ้มเนียว รหัส 039 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wanvisa Sangklay ค่ะ รหัส 049 ค่ะ
รัฐธรรมนูญฉบับที่ 2 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช 2475 ประกาศใช้เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2475 สิ้นสุดการใช้บังคับ 9 พฤษภาคม 2489 อายุใช้บังคับ 13 ปี 4 เดือน 29 วัน จำนวน 68 มาตรา ประกาศใช้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งคณะกรรมการราษฎรจัดตั้ง จัดทำเสนอสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบแล้วนำเสนอทูลเกล้าถวายเพื่อทรงลงพระรามาภิไธยและประกาศใช้ ยกเลิกโดยการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2489 เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2489 จุดเด่นรัฐธรรมนูญฉบับที่ 2 อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนสยามมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ทรงใช้อำนาจโดยบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ อำนาจอธิปไตยแบ่งสามส่วนคือ สภาผู้แทนราษฎรใช้อำนาจนิติบัญญัติ คณะรัฐมนตรีใช้อำนาจบริหาร ศาลใช้อำนาจตุลาการ
เรามาดูกันนะคะ รัฐธรรมนูญฉบับที่ 2 นะคะ พระมหากษัตริย์ทรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะนะคะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ แล้วก็พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีโดยคำแนะนำของสภาผู้แทนราษฎร และนายกรัฐมนตรีนะคะจะเป็นผู้จัดตั้งคณะรัฐมนตรีนะคะ ในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรนะคะ จะอยู่ในตำแหน่งคราวละ 4 ปี สมาชิกก็จะมีแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 ก็คือมาจากการเลือกตั้ง 2 ชั้น ภายใต้พรบเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช 2475 เลือกผู้แทนตำบล และให้ผู้แทนตำบลนะคะ เลือกผู้แทนราษฎรอีกชั้นหนึ่งนะคะ และมาดูประเภทที่2นะคะ จะเป็นการแต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์ตามคำแนะนำของคณะรัฐมนตรีนะคะ และกำหนดให้พระบรมวงศานุวงศ์นะคะ ตั้งแต่ชั้นหม่อมเจ้าขึ้นไป ไม่ว่าจะทรงอิสริยยศโดยกำเนิดหรือโดยการแต่งตั้งก็ตามนะคะ ย่อมดำรงอยู่ใน ฐานะเหนือของการเมืองนะคะ เรามาดูนะคะ รัฐธรรมนูญฉบับที่2นะคะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ ถูกเสนอให้แก้ไขถึง3ครั้งนะคะ ครั้งที่1เกิดจากว่าด้วยนามของประเทศนะคะ เปลี่ยนจาก ราชอาณาจักรสยามนะคะ มาเป็นราชอาณาจักรไทยนะคะ และครั้งที่2นะคะ ว่าด้วยบทเฉพาะกาลมีผลให้ยึดเวลาการใช้บทเฉพาะกาลจาก10ปีเป็น20ปีนะคะ และครั้งที่3นะคะ ว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ รัฐธรรมนูญฉบับที่2นะคะ เป็นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามนะคะ พุทธศักราช 2475 ค่ะ มีบทบัญญัติรวม 68 มาตรานะคะ ประกอบไปด้วยบท ทั่วไปและหมวดต่างๆ อีก 7 หมวดนะคะ คือ หมวดที่1นะคะ จะเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ค่ะ หมวดที่2นะคะ จะเป็นสิทธิและหน้าที่ของประชาชนนะคะ หมวดที่3จะเป็นเกี่ยวกับสภาผู้แทนราษฎรค่ะ หมวดที่4จะเป็นเกี่ยวกับ คณะรัฐมนตรีนะคะ หมวดที่5ก็จะเกี่ยวกับศาล และหมวดที่6เป็นบทสุดท้ายค่ะ หมวดที่7เป็นการใช้รัฐธรรมนูญและ เป็นบทเฉพาะกาลนะคะ
ค่ะ มาดูเหตุการณ์สำคัญนะคะในรัฐธรรมนูญฉบับที่2ได้มีรัฐประหาร2ครั้ง ครั้งที่1นะคะ รัฐมนตรีได้มีคำสั่งงดใช้บางมาตรานะคะและ ได้ปิดสภาผู้แทนราษฎร เนื่องจากมีเหตุขัดแย้งในกลุ่มคณะราษฎรนะคะ มีกลุ่มเห็นด้วยและก็กลุ่มไม่เห็นด้วยนะคะ ในเรื่องของเค้าโครงเศรษฐกิจฉบับใหม่ของปรีดีพนมยงค์ ครั้งที่2นะคะที่มีเหตุการณ์สำคัญก็คือ เกิดขึ้นหลังจากนั้น เพียง69วันนะคะเมื่อพันเอก พญาพหลพยุหเสนานะคะกลุ่มเดียวที่อำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครอง เมื่อปีพ.ศ. 2475 มีการยึดอำนาจกลับคืนมาค่ะ จนเมื่อปีพ.ศ. 2489 มีการพิจารณายกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับที่2และมีการประกาศใช้ฉบับใหม่แทนค่ะ สรุปรัฐธรรมนูญฉบับที่ 2 นะคะ มีประกาศใช้ ยาวนานมากที่สุดนะคะมี 13 ปี 4 เดือน 29 วันนะคะ ประกาศใช้เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2475 มีบทบัญญัติ 60 มาตรานะคะ มีอำนาจอธิปไตยจากปวงชนชาวไทย มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทรงใช้อำนาจนี้ใน โดยบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญค่ะ มีอำนาจนิติบัญญัติโดยสภาผู้แทนราษฎร อำนาจบริหารโดยคณะรัฐมนตรีนะคะ อำนาจ ตุลาการโดยศาลนะคะ ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
จากการนำเสนอในพอยต์ข้างต้นนะคะ กลุ่มของดิฉันก็ขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ